สวัสดีครับพบกับผมเช่นเคยนะครับจ๋าสวนบุญประจวบเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการขยายพันธุ์กล้วยไม้ม็อคคาร่านะครับ ง่ายๆสไตล์สวนบุญประจวบนะครับจะทำยังไงนั้นเดี๋ยวไปดูกันนะครับไป อุปกรณ์ของเราก็ง่ายๆครับหนึ่งเลย กรรไกรตัดกิ่งครับ อย่างที่สองนะครับปูนแดงครับเอาไว้สำหรับทาครับ นะครับเดี๋ยวเราจะเลือก กิ่งม็อคคาร่าที่ดูแล้วมีการแตกแขนงก็คือ เขาจะต้องให้เขามีรากอย่างน้อยหนึ่งเส้นแบบนี้นะครับ แล้วแบบเนี้ยกำลังสวยเลยนะครับขนาดนี้ เราพอเราเลือกกิ่งได้นะครับอุปกรณ์ที่เตรียมไว้ก็มีกรรไกรนะครับกับปูน เนี่ยจะเห็นอย่างนี้นะครับที่ขอให้มีรากอย่างน้อยหนึ่งเส้นเราตัดตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่นะครับ แล้วเราก็จะได้กิ่งพันธุ์ม็อคคาร่าอย่างนี้นะครับเอาไว้ไปขยายพันธุ์สำหรับตรงที่เราตัดแล้วนะครับ ตรงเนี้ย ก็คือเราจะต้อง ทาปูน เพื่อกันเชื้อราเข้าที่ลำต้นเขานะครับ ทาไปเลยครับ หลังจากที่เราตัดก็งดน้ำเขาอย่างน้อยสัก1วันนะครับ1วันหรือ2วันก็ได้ หลังจากที่เราได้กิ่งพันธุ์มาแล้วนะครับเราก็จะทำการทาปูน แบบนี้นะครับ เพื่อป้องกันเชื้อรา เข้าที่ลำต้นและอุปกรณ์เพิ่มเติมนะครับก็จะมี ไม้ไผ่ เพื่อเอาไว้ดัดทรงเขานะครับแล้วก็ ลวดอลูมิเนียมนะครับเพื่อป้องกันถ้าเป็นลวดธรรมดาเดี๋ยวเขาจะไปกัดลำต้นนะครับ แล้วก็มี กรรไกรตัดกิ่งครีมตัดลวดนะครับแล้วก็จะมีมีดเพิ่มเติมนะครับ ที่กิ่งพันธุ์ที่เราตัดมานะครับบางทีมันอาจจะโค้งแบบนี้นะครับอาจจะทรงไม่สวยเดี๋ยวเราจะมาจัดทรงนะครับ เราวิธีการทำแล้วก็ ทำแบบนี้นะครับ เริ่มรัดตั้งแต่โคนนะครับ เราจะรัดขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ พยายามรัดแบบระวังระวังจะโดนใบเขาหักนะครับ เมื่อเสร็จแล้วเราก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้ครับ สำหรับยอดไหนที่สวยอยู่แล้วนะครับอย่างเงี้ยทรงเขาได้อยู่แล้วก็เอาใส่ กระถางได้เลยจะเป็นกระถางกลมกระถางเหลี่ยมกระถางไม้แบบไหนได้หมดเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับเราก็ใช้ลวดล็อกที่รากเขาก่อนเลย นะครับ ใช้ลวดล็อกที่รากเขา เพื่อไม่ให้เขา โยกนะครับเราก็จะใช้เป็นลวดมีเนียมเหมือนเดิมนะครับหรือเป็นสายไฟก็ได้นะครับ สายไฟที่เป็นสายไฟอ่อนอะไรประมาณนี้ครับสายเคเบิลนะครับสายเคเบิลหรือสายลวดมีเนียมนี้ก็ได้ นะครับเราก็จะตัดด้านล่างนี้ครับ แล้วเราก็ หาตำแหน่งล็อกบนนะครับ หาตำแหน่งล็อกบนไว้ก่อนก็คือ เราจะล็อกจาก ตัวลวดนี่เอง คือล็อกบนเพื่อกันขยโยกนิดนึงครับ เนี่ยครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นการขยายพันธุ์แบบง่ายๆนะครับ ก็จะเสร็จเรียบร้อยประมาณนี้นะครับ แต่ว่าหลังจากที่เรา ทำการขยายพันธุ์หรือว่าเราตัดแล้วเรามาลงกระถางนี้ ผมจะแนะนำว่าให้งดน้ำอย่างน้อย1วันนะครับก็คือวันนี้เราไม่ต้องรดน้ำเขาเอาไว้รดวันพรุ่งนี้หรือวันมะรืนเลยก็ได้นะครับ อันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อเป็นประโยชน์กับพี่ๆหลายคนก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดติดตามช่องสวนบุญประจวบด้วยนะครับฝากFacebook ของผมนะครับจ๋าสวนบุญประจวบนะครับเพจสวนบุญประจวบโคราชและก็ ช่อง YouTube นะครับสวนบุญประจวบโคราชนะครับพี่ๆอยากให้ผมทำคลิปอะไรแนะนำวิธีการขยายพันธุ์ต้นไม้กล้วยไม้ชนิดไหนก็คอมเมนต์กันมานะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ